สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ โดยครูอนุรักษ์ใจใสนะครับ วันนี้ครูจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมเราควรที่จะล้างมือนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดร่างกายของเราให้บ่อยๆนะครับ หลังจากที่เรานั้นไปเล่น หรือไปอยู่ในที่ที่มีผู้คนนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ เชื้อโรคเนี่ยจะติดอยู่ที่มือแล้วก็ตัวของเรานะครับ ถ้าหากเราไม่ทำความสะอาดร่างกายนะครับ เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็มีตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยให้เชื้อโรคเนี่ยหลุดออกจากร่างกายของเราไปนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือ เอ่อจะเป็นของใช้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำภายในบ้านนะครับ นั่นก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ แชมพูสระผม แล้วก็สบู่อาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าทั้งสามตัวอย่างเนี้ยที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ จะช่วยให้เชื้อโรคหลุดออกจากร่างกายของเราได้ไหมนะครับ ครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ครูจะแทนน้ำนะครับ คือร่างกายของเรา พริกไทยป่นแทนเชื้อโรคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า น้ำยาล้างจานเนี่ยจะช่วยขจัดเชื้อโรคได้ไหมนะครับ โอ้ เป็นไงครับ เชื้อโรควิ่งหนีเลย ตัวอย่างที่สองนะครับ แชมพูสระผม เหมือนเดิมนะครับ น้ำแทนร่างกาย พริกไทยป่นแทนเชื้อโรค เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า แชมพูสระผม ช่วยไล่ เชื้อโรคได้ไหม โอ้ แชมพูสระผมของเราก็สามารถช่วยไล่เชื้อโรคได้เหมือนกัน ครับ ตัวอย่างสุดท้าย สบู่อาบน้ำนะครับ น้ำแทนร่างกาย พริกไทยป่นแทนเชื้อโรค สบู่อาบน้ำนะครับ กับเชื้อโรค โอ้โห สบู่อาบน้ำที่เราอาบทุกวันก็สามารถ ช่วยไล่เชื้อโรคได้เหมือนกันนะครับ สรุปนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสามตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมานั้นนะครับ สามารถช่วยเชื้อโรคนั้นหลุดออกจากร่างกายของเราได้ นั่นก็เพราะว่าทั้งสามตัวอย่างนะครับ มีสารช่วยลดแรงตึงผิวนะครับ ที่ทำให้ ร่างกายของเรานั้น ผิวของเรานั้นลื่นนะครับ เชื้อโรคเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยึดเกาะอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ครูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ทำความสะอาดร่างกายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ